โคโยตี้สาวกระชากรักตอนที่ สิบสอง หลังทำแผลให้เสร็จอีริกก็ลุกออกไปศิริพิษเรียกไว้แต่เขาไม่ยอมหันกลับมา เอริกคะเอริก หญิงสาวถอนหายใจเดินเขยกไปนั่งพักบนโซฟาไม่รู้จะเริ่มต้นอธิบายเรื่องนี้กับเขายังไงดีเพราะตอนนี้สำหรับเขาแล้วเธอพูดอะไรก็ดูไม่น่าเชื่อถือไปหมด แอนนี่กลับจากถ่ายแบบที่ฝรั่งเศสพอรู้ว่าคริสตี้ยอมรับศิรพิษเป็นแม่เลี้ยงเธอก็โมโหหนักหลังจากทำตัวเป็นแม่ที่แสนดีตอนลูกป่วยได้ไม่กี่วันก็กลับมาเป็นแม่เจ้าอารมณ์ตามเดิม แกมันโง่ นิ้วชี้เรียวจิ้มหน้าผากเด็กหญิงจนหน้าหงายคริสตี้เบะปากจะร้องไห้ หนูกลัวแล้ว ไม่ต้องมาบีบน้ำตาแกรู้ไหมว่าแกทำอะไรลงไปหนึ่งโง่ฉันให้แกอยู่ที่นี่ก็เพื่อดึงพ่อแกกลับมาไม่ใช่ยอมยกพ่อตัวเองให้เขาไปง่ายๆแต่พ่อไม่ใช่พ่อหนู เด็กหญิงบอกทั้งน้ำตาแกว่ายังไงนะ แอนนี่เย็นไปถึงสันหลังกับสายตาตัดพ้อของลูกสาว พ่อไม่ใช่พ่อของหนูพ่อหนูเป็นใครก็ไม่รู้ ใครบอกแก ฉันเอง อีริกมาหยุดยืนหน้าประตูตั้งแต่แรกแอนนี่หันขวับมาตาวาวับอย่างเอาเรื่องโผเข้าตุบตีเขายังโกรธจัด คุณพูดแบบนี้กับลูกได้ยังไงอีริกคุณเหมือนบ้า เธอต่างหากละที่บ้าทำแบบนี้คริสตี้จะรู้สึกยังไงทำไมไม่บอกเขาไปแล้วว่าใครเป็นพ่อไอ้หมอนั่นมันควรจะรับผิดชอบคริสตี้บ้าง อีริกขยับมาชิดคริสตี้แล้วอุ้มเด็กหญิงขึ้น ที่พูดไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจะเลี้ยงดูคริสตี้ฉันเคยรักยังไงก็รักอย่างนั้นความเป็นพ่อลูกของฉันกับคริสตี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วคุณพูดขึ้นมาทำไม ก็เพราะคริสตี้เขามีสิทธิ์จะรู้ว่าผู้ชายที่ให้เขาเกิดมาเป็นใคร ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้ หญิงสาวเชิดหน้าขึ้นแย่งตัวคริสตี้มา ถ้าคุณไม่อยากเป็นพ่อก็ไม่ต้องเป็นไปคริสตี้กลับบ้าน ไม่หนูจะอยู่กับพ่อ แต่เขาไม่ใช่พ่อแก แอนนี่ตวาดน้ำตาของเธอเองก็เริ่มไหล ที่เธอไม่ยอมบอกใครก็เพราะยังหวังว่าเธอกับเขาจะกลับมาคบหากันได้อีก อย่าทำตัวเป็นเด็กอยากเอาชนะได้ไหมแอนนี่ คุณเกลียดฉันอยากให้ฉันไปจากคุณนักไม่ใช่เหรอคะ ฉันก็กำลังจะไปอยู่นี่ไงสมใจคุณแล้วนี่ แอนนี่ป้ายน้ำตาออกจากใบหน้า ชายหนุ่มถอนหายใจในยามนี้หัวใจเขาก็ห่อเหี่ยวจนไม่อยากสนใจเรื่องที่ผ่านมาอีกแล้วตอนนี้เขาปล่อยศิรพิษเอาไว้ที่บ้านริมแม่น้ำคนเดียวส่วนตัวเองก็ขับรถตรงมาประชุมด่วนที่บริษัทเขามั่นใจว่าเธอไม่มีทางหนีไปตราบที่เขายังมีความปลอดภัยของใจเธออยู่ในมือ เรายังเป็นเพื่อนกันได้แอนนี่ แต่ฉันอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมคุณก็รู้ทำไมคะอีริกความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวให้อภัยฉันไม่ได้ใช่หรอ มันสายไปแล้ว เพราะผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมเพราะแม่นั่นคุณถึงไม่กลับมาหาฉัน แอนนี่ปล่อยโฮชายหนุ่มวางคริสตี้ลงแล้วดึงตัวอดีตคนรักมาไกล ฉันไม่มีทางให้อภัยกับคนที่ทรยศฉันเธอก็รู้จักฉันดีนี่ และถ้าแม่นั่นทรยศคุณบ้างคุณจะยอมให้อภัยไหม คำถามจากแอนนี่เป็นคำถามที่เขาถามตัวเองมาตลอดระยะทางหลายสิบไมล์ที่ขับรถมาว่าเขารักศิรพิษมากพอที่จะลืมสิ่งที่เธอทำได้หรือเปล่า ไม่ ฉันจะคอยดู แอนนี่มองชายหนุ่มด้วยสายตาเจ็บช้ำผสานสายตากับเขาอยู่นานก่อนเอ่ยปนสะอื้น รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงพลาดท้องกับคนอื่น พูดไปสิฉันฟังอยู่ ก็เพราะว่าคุณเอาแต่ทำงานไม่สนใจฉันเลยเอะอะก็มีแต่ พี อี Group วันวาเลนไทน์วันเกิดคุณแค่ส่งของมาให้ฉันแต่ตัวไม่เคยอยู่ตอนนั้นฉันเหงาแล้วผู้ชายคนนั้นก็เข้ามา หญิงสาวหลับตาลงเพื่อกลั้นความรู้สึกเจ็บปวดเอาไว้ เขาเอาอกเอาใจฉันทุกอย่างให้ในสิ่งที่คุณไม่เคยให้นั่นก็คือเวลาและความเอาใจใส่ ก็แล้วทำไมไม่เลิกกับฉันแล้วไปหาหมอนั่นซะล่ะ แอนนี่เบะปากแล้วโผล่เข้ากอดเขาเด็กหญิงยืนมองผู้ใหญ่คุยกันตาปริบๆมาดามลอล่าที่เดินผ่านมาได้ยินจึงกวักมือเรียกหลานสาวออกมาปล่อยให้ผู้ใหญ่ปรับความเข้าใจกันไป ว่าไงทำไมไม่เลิกกับฉันแล้วไปอยู่กับไอ้หมอนั่นเธอท้องกับมันไม่ใช่เหรอ ฉันไม่ได้รักเขา ฉันแค่เผลอใจไปเท่านั้นผู้ชายที่ฉันอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยไปตลอดก็คือคุณ เธอก็เลยบอกว่าท้องกับฉันหลอกให้ฉันดีใจคิดว่าคริสซี่เป็นลูกและเลี้ยงเขามาถึงสี่ปีอย่างนั้นเหรอแอนนี่เธอใจร้ายมาก ชายหนุ่มผลักเธอออกแอนนี่ปล่อยโฮแล้วคุกเข่าลงตรงหน้าเขา ฉันขอโทษ บอกฉันได้ไหมว่าไอ้หมอนั่นเป็นใคร แบลด เหมือนมีขวานเล่มใหญ่จามมาบนหัวเอริกตะลึงค้างอย่างคาดไม่ถึง วันนั้นเขาจับได้ว่าเธอพาผู้ชายเข้ามานอนในคอนโดที่ซื้อเป็นของขวัญให้เธอแต่เขาไม่เห็นหน้าไอ้หมอนั่นถ้าเจอมันวันนั้นเขาคงกลายเป็นฆาตกรฆ่าคนไปแล้วที่โดนเพื่อนรักหักหลังแบบนั้น ไอ้แบลดงั้นเหรอ ชายหนุ่มขบกรามแน่น แบลดเขาบอกว่าเขารักฉันอยากแต่งงานกับฉันแต่ฉันไม่ได้รักเขาได้ยินไหม แอนนี่มองชายหนุ่มด้วยความรู้สึกผิด มันรู้ไหมว่าคริสซี่เป็นลูกมัน นางแบบสาวส่ายหน้า ฉันไม่คิดจะบอกเขาเพราะถ้าเขารู้เขาคงไม่ปล่อยให้ฉันแต่งงานกับคุณ อิสารเลว ชายหนุ่มสบถแล้วพลุนพลันออกไปแอนนี่ตกใจรีบร้อนวิ่งตามออกไปทั้งเท้าเปล่าแต่ชายหนุ่มขับรถออกไปไม่ยอมหยุดแม้ว่าเห็นเธอวิ่งตามมาอีริกคะอีริก แรดถอดเสื้อตัวนอกโยนออกไปไกลด้วยสีหน้าเหนื่อยหน่ายเขาเพิ่งกลับจากลาสเวกัสเพื่อทำธุระบางอย่างหลายวันระหว่างนี้ไม่ได้ติดต่อกับใครเลยเขาเปิดน้ำในตู้เย็นขึ้นมาดื่มแล้วเดินขึ้นบันไดไปจนถึงห้องนอนเดินไปเปิดลิ้นชักแล้วหยิบรูปถ่ายใบหนึ่งขึ้นมาดูเหมือนดังเช่นทุกวันที่เขาทำอยู่ผ่านมากี่ปีก็ยังเหมือนเดิม รูปนั้นเป็นรูปของแอนนี่ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน รูปค่อนข้างเก่าเพราะผ่านมาหลายปี ชายหนุ่มวางรูปลงตามเดิมอย่างหักใจเขาไม่อยากทำผิดต่ออีริกมากไปกว่านี้แล้วเพราะที่ผ่านมาเขาก็รู้สึกผิดต่อเพื่อนรักจนไม่รู้จะทำยังไงดีถึงจะชดเชยได้เขาผิดที่ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ชายหนุ่มถอนหายใจ คว้าผ้าเช็ดหน้าเดินหายเข้าไปในห้องน้ำอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าจนเสร็จ เมื่อออกมาจึงเห็นว่ามีสายจากอีริกโทรเข้ามาหลายสาย แต่เขาปิดเสียงไว้จึงไม่ได้ยิน เป็นอะไรของมันวะโทรตั้งหลายสาย แบรดยังไม่ทันได้โทรกลับก็มีอีกเบอร์หนึ่งโทรเข้ามา เป็นเบอร์ไม่คุ้นแต่ก็กดรับ สวัสดีค่ะ นั่นใช่เบอร์คุณแบรดไหมคะ ใช่ครับ ฉันพริซี่นะคะ ช่วยฉันด้วยค่ะ ฉันเจอเบอร์โทรศัพท์ของคุณในสมุดจด คุณรู้จักผู้ชายที่ชื่ออีริกไหมคะ หญิงสาวถามคำถามที่ชวนให้แบรดงงงันเป็นที่สุด ในช่วงที่เธอคบหากับอีริก เขากับเธอก็ได้เจอกันตั้งหลายครั้ง ว่าไงนะพริซี่ ทวนคำถามใหม่สิ ช่วยฉันด้วยค่ะ อีริกเขาขังฉันไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านพักติดแม่น้ำ ฉันไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่ไหน แล้วเขาก็ล็อกประตูจากข้างนอกไว้ด้วยค่ะ ทำไมอีริกจะต้องขังคุณไว้ แบรดเลิกคิ้ว จำได้ว่าล่าสุดที่เขาไปแมนฮัตตัน อีริกบอกว่าหญิงสาวเก็บข้าวของหนีออกไปจากบ้าน ตามหาจนแทบพลิกแผ่นดินก็ยังตามไม่พบ แต่พอตามเจอกลับขังเธอไว้เนี่ยนะ ก็เพราะแบบนี้สิ ผู้หญิงกี่รายกี่รายก็ทนอีริกไม่ได้ แบรดถอนหายใจ จริงๆก็ไม่อยากเอาตัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความรักของเพื่อนอีก แต่เขารู้ว่าอีริกรักศิรพิษมาก และบางทีอาจจะมากกว่าที่เคยรักแอนนี่ก็ได้ ฉะนั้นเขาควรจะช่วยสองคนนี้สมหวังในความรัก จะได้เลิกรู้สึกผิดที่ทำให้ความรักของอีริกเมื่อครั้งก่อนอับปางลง ผมรู้จักที่นั่น ผมจะไปเดี๋ยวนี้ ขอบคุณค่ะคุณแบรด หญิงสาวโล่งใจที่จะได้ออกไปจากที่นี่สักที อีริกบ้าอำนาจไปคนเดียวเถอะ เธอจะพูดจะอธิบายอะไรก็ไม่ยอมฟัง คอยดูนะหนีไปคราวนี้ เธอจะไม่ให้เขาตามตัวเจอเลยคอยดู อีริกโทรหาแบรดแต่ไม่มีคนรับก็หงุดหงิด กระหน่ำโทรเท่าไหร่ก็ไม่มีคนรับ เพราะแบรดรีบร้อนออกไปหาศิริพิษจึงไม่ได้เอาโทรศัพท์ติดไปด้วย เมื่อมาถึงบ้านแบรดจึงมีแค่แม่บ้านที่เปิดประตูเข้ามาทำความสะอาดตามเวลาให้เท่านั้น เขาสบถอย่างหัวเสียเมื่อรู้ว่าแบรดออกไปข้างนอกแล้ว มันไปไหน ฉันเพิ่งเข้ามาทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เองค่ะ อินนกรวย ชายหนุ่มสบถอย่างหัวเสีย ลองโทรศัพท์เข้าเครื่องแบรดอีกครั้งจึงรู้ว่าโทรศัพท์วางอยู่ในบ้าน เขาหยิบมันขึ้นมา หมายจะเขวี้ยงทิ้งแต่มือกดไปเจอข้อมูลการโทรเข้าออก และเห็นเบอร์บ้านพักของตัวเอง กรามเขาขบแน่นขึ้น ไอ้แบรดอีกแล้วเหรอ แกจะตามจองล้างจองผลาญฉันไปถึงไหน ชายหนุ่มเตะเก้าอี้ตัวหนึ่งกระเด็นไปแล้วออกไปด้วยความหงุดหงิดซ้ำสอง พอเขาไปแค่ไม่ถึงสิบนาที แอนนี่ก็กระหืดกระหอบเข้ามา เธอ แบรดกับอีริกอยู่ที่นี่ไหม หญิงสาวรีบถามแม่บ้าน คุณแบรดไม่อยู่ค่ะ ส่วนคุณอีริกออกไปตะกี้นี่เองค่ะ โอ๊ยไปไหนกันนะ แอนนี่กลุ้มใจ อีริกเป็นคนเลือดร้อนแค่ไหนเธอรู้ดี ยิ่งเขารู้ว่าแบรดกับเธอเป็นอะไรกัน มีหวังเขาเอาแบรดตายแน่ แอนนี่รีบโทรกลับไปที่บ้านของเขา อ้อนวอนอยู่นาน มาดามลอร่าจึงยอมบอกว่าอีริกพาตัวศิรพิษไปไว้ที่บ้านพักริมแม่น้ำตั้งแต่เมื่อวาน และบางทีอาจกำลังจะไปที่นั่น แบรดมาถึงบ้านของอีริกในช่วงบ่าย เสียงทุบประตูกระจกหน้าบ้านทำให้หญิงสาวที่กำลังฟุบหลับอยู่สะดุ้งตื่น แต่เพราะเธอไม่แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้ใช่คนที่ตัวเองโทรหาหรือเปล่าจึงส่งเสียงถาม คุณใช่คุณแบรดหรือเปล่า อะไรกันคุณ คุณโทรหาผมเองนะ อีกอย่างเราก็เคยเจอกันตั้งหลายหน ทำเป็นความจำเสื่อมไปได้ ชายหนุ่มส่งเสียงตอบ เสียงค่อนข้างเบาเพราะประตูกระจกกลางกั้น ก็ค่ะ ฮะ ฉันจำใครไม่ได้จริงๆ แม้แต่ตัวเอง ให้ตาย ล้อเล่นหรือเปล่า จริงๆค่ะ เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง ตอนนี้คุณช่วยเปิดประตูหน่อยนะคะ ฉันอยากออกไปเต็มทีแล้ว เร็วเข้าฉันกลัวอีริกกลับมาเจอเรา ได้ แรดรับปากแล้วเดินไปเอาอุปกรณ์ในรถมาช่วยงัดประตู หญิงสาวมองลุ้น รู้แบบนี้ เธอขับรถเขาหนีไปตั้งแต่เมื่อคืนก็คงดี ปัญหาของเธอเมื่อคืนคือ เธอไม่รู้ว่า ขับรถต้องทำยังไง เธอจำไม่ได้สักนิดว่าตัวเองขับรถเป็นหรือเปล่า น่าเสียดายโอกาสจริงๆ ตอนแรกก็อยากบอกเขา อยากอธิบายหรอกนะว่าเธอทำไปเพราะความจำเสื่อม แต่เขาไม่ยอมฟัง เอาแต่ด่าว่าเธอ คำก็มารยา สองคำก็แพทย์สยา ไหวไหมคะ โอเคจวนละ แรดบอก ออกแรงอีกนิด แม่กุญแจที่คล้องไว้ก็กระเด็นออก หญิงสาวเกือบจะร้องชัยโยออกมาดังๆ รีบเปิดประตูออกมาทันที ขอบคุณมากค่ะ หญิงสาวบอกเมื่อได้รับอิสรภาพ แบรดเช็ดมือกับกางเกงแล้วมองหน้าเธอ คุณความจำเสื่อมจริงๆน่ะเหรอ ใช่ค่ะ ฉันพยายามบอกอีริกแล้วเขาไม่ฟังอะไรเลย เรื่องมันยาว ฉันว่าคุณช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ก่อนนะคะ ได้โปรดเถอะ ผมจะพาคุณไปส่งอีริก อะไรนะ ยิ่งรู้ว่าคุณความจำเสื่อม ผมก็ยิ่งปล่อยคุณไปจากอีริกไม่ได้ ผมว่าพวกคุณคุยกันดีๆดีกว่า ผมไม่อยากให้รักคุณต้องล่มเหมือน ไม่ ศิรพิษบอกแล้วเตรียมจะวิ่งหนี มีแบรดวิ่งไล่จับตัวเธอมา หญิงสาววิ่งสุดฝีเท้าทั้งเท้าเปลือยเปล่า จนล้มลงไปเพราะเจ็บเท้าที่โดนกระเบื้องบาด แบรดตกใจรีบตรงเข้ามาประคอง เป็นยังไงบ้าง เจ็บ หญิงสาวบอก พอลองขยับจึงเห็นว่าเท้าแพลง แบรดส่ายหน้าตวัดตัวเธอมาอุ้มพลางบ่น ก็ไม่รู้จะหนีทำไมสินะ ก็คุณจะพาฉันไปส่งเพื่อนคุณ เขาเกลียดฉันยังกะอะไร จะพาฉันไปเขาก็เท่ากับส่งฉันไปตาย หญิงสาวบอกแบรดจึงส่ายหน้า อีริกรักคุณจะตาย ฮะ ปล่อยได้แล้วค่ะ เขาไม่ได้รักฉัน ฉันจะลง เดี๋ยวขาก็ได้บวมขึ้นมาอีก ใกล้จะถึงแล้ว ผมไม่ปล้ำเมียเพื่อนหรอกนะ แบรดพูดเองก็สะอึกเอง นึกถึงความผิดของตัวเองทีไรก็อยากจะฆ่าตัวเองให้ตาย เขาหลงรักแอนนี่มานาน จึงได้อดใจไม่ไหวเมื่อเธอประชดอีริกด้วยการมาคบหากับเขา แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่เขาก็มีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกับเธอ หากแอนนี่รักเขาสักนิด เขาก็คงไม่มีวันปล่อยเธอไป รถแล่นเข้ามาจอดเร็วปานจรวดกับภาพบาดตาที่มองเข้ามาเห็น อีริกเปิดประตูและก้าวขายาวๆออกมาดวงตาของเขาวาววับ อีแบลส อีริก แบรดรีบปล่อยตัวหญิงสาวลงแต่ตัวเขาโดนหมัดหนักๆซัดเข้าให้ที่เบ้าตาแรงแค้นทั้งหมดที่มีทำให้อีริกกระหน่ำหมัดใส่ไม่ยั้งแบรดพยายามปัดป้องแต่สู้ไม่ไหว อีริกฟังก่อนสิแกเข้าใจผิด เข้าใจผิดงั้นเหรอเห็นตามตาแกยังบอกว่าเข้าใจผิดไอ้เพื่อนสารเลว หมัดหนักๆซัดมาอีกหลายครั้งตามด้วยสองขาที่เตะไปมาตามตัวของเพื่อนรักแต่แบรดไม่ยอมสู้ ศิรพิษหวีดร้องเธอไม่คิดว่าจะได้เห็นความป่าเถื่อนในตัวอีริกมากขนาดนี้เขาช่างเป็นผู้ชายที่น่ากลัวจริงๆเธอรู้สึกว่ายามนี้ไม่ได้รู้จักตัวตนของเขาเลย อีริกปล่อยเขานะคุณมันบ้า ใช่ฉันมันบ้าและจะบ้ายิ่งกว่านี้ถ้าเธอไม่ถอยไป อีริกง้างหมัดขึ้นหญิงสาวจึงกระเพกออกไปบังตัวแบรดเอาไว้ก่อนที่เขาจะตายเพราะหมัดของอีริกถึงยังไงเขาก็มาที่นี่เพราะช่วยเธอ อย่านะ นี่เธอรักมันมากขนาดนี้เลยเหรอ อีริกขบกรามแน่นแบรดที่เพิ่งจะขยับตัวได้เพราะจุกและเจ็บไปทั้งตัวรีบบอก แกเข้าใจผิดนะฉันกับพิซซี่ไม่ได้ เรารักกัน ศิรพิษประชดขึ้น ภาพเขากกกอดกับโมนาเมื่อคืนยังทำให้เธอแปลบปลาบในอกให้ลองรู้สึกบ้างสักทีก็ดีเหมือนกัน เฮ้ย แบรดตาเหลือกกลืนน้ำลายเหนียวหนึบลงคอ แกเข้าใจผิดอีริกฉันไม่เคยคิดแย่งแฟนแก ประโยคนี้ดูเหมือนจะเร่งให้ตัวเองชะตาขาดเร็วขึ้นอีริกคว้าเสื้อเพื่อนรักมาแล้วผลักจนกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้ต้นหนึ่ง เดี๋ยวเรื่องแอนนี่ฉันเข้าใจผิดด้วยหรือเปล่า อีริก แบรดหน้าซีดเผือดแทบล้มทั้งยืนกับแววตาที่มีแต่ความเสียใจของอีริก แบรดหยัดกายลุกได้ก็คุกเข่าลงไปใหม่ก้มหน้ามองพื้น ฉันขอโทษ แกทำได้ยังไงไอ้สารเลวเอ้ย อีริกกำมือแน่นง้างหมัดขึ้นสูงศิรพิษขยับปากจะห้ามแต่ช้ากว่าแอนนี่ที่ร้องลั่นและวิ่งมาหาอย่าอีริกทำไมเธอเองก็คิดจะเจ็บตัวแทนหมอนี่อีกคนเหรอ อีริกหันมามองศิรพิษอย่างหมั่นไส้เจ็บใจที่ทุกคนเห็นแบรดดีกว่าเขาไปหมด เรื่องทั้งหมดมันเป็นความผิดของฉันเอง พอเถอะแอนนี่ ให้อีริกมันฆ่าฉันเถอะฉันผิดเองที่ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ศิริพิษมองทุกคนงงๆยังจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูกกับเหตุการณ์ตรงหน้าว่าตกลงอีริกโกรธแบรดเพราะเธอหรือเพราะแอนนี่กันแน่ คนที่ผิดคือฉันเพราะฉันอยากประชดเขาฉันรักเขามากได้ยินไหมแบรดฉันรักอีริกมาก แอนนี่น้ำตาร่วงศิรพิษเห็นว่าที่ปากของแบรดมีเลือดไหลจึงเดินเข้าไปหา คุณ ทำแผลก่อนนะคะ ไม่เป็นไรแต่เลือด หญิงสาวถอนหายใจแต่เพราะแบรดเอาแต่คุกเข่ามองจ้องหน้าเพื่อนรักอยู่เธอจึงต้องประคองเขาลุกขึ้นภาพนั้นยิ่งทำให้อีริกคลั่ง ได้ต้องการแบบนี้ใช่ไหมแอนนี่ถ้าเธอรักฉันเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อีริกดึงตัวแอนนี่มากอดแบรดเจ็บแปลบกับภาพที่เห็นไม่ต่างจากศิรพิษที่แม้ไม่พูดอะไรออกมาแต่รู้ว่าในใจของตัวเองกำลังร้องไห้ ถ้าเธอรักไอ้แบรดมากก็เชิญไปตามสบายฉันจะไม่รั้ง ศิรพิษขยับปากคล้ายจะแก้ตัวแต่เมื่อเห็นความเย็นชาจากเขาทิฐิก็ทำให้เธอกอดแขนแบรดไว้และบอกอ่อนหวาน ไปเถอะค่ะฉันจะทำแผลให้เองนะคะ แต่ว่าคุณกับอีริก ระหว่างฉันกับเขามันจบแล้วค่ะคุณก็ได้ยินนี่คะว่าเขากับคุณแอนนี่จะกลับไปคืนดีกันแล้วยินดีด้วยนะคะที่พวกคุณจะได้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมศิรพิษฝืนบอกแบรดมองแอนนี่ที่อยู่ในวงแขนของอีริกอีกครั้งบางทีคงถึงเวลาแล้วที่เขาจะตัดใจจากแอนนี่สักที แบรดกับศิรพิษเดินออกไปด้วยกันแอนนี่มองตามสายตาของอีริกที่มองศิรพิษกับแบรดไปจนลับตาและถอนหายใจ ตามไปเถอะค่ะอีริก พูดอะไร ฉันเองก็อยากจะคืนดีกับคุณใจแทบขาดหรอกนะคะแต่เห็นสายตาคุณแล้วฉันดีใจไม่ลงกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นเถอะค่ะ ไม่เห็นหรือไงว่าเขาไปคบกับคนอื่นทำไมหรือว่าหึงไอ้แบรด ชายหนุ่มมองเยาะเดินไปกระแทกตัวนั่งบนเก้าอี้ในสนามหญิงสาวถอนหายใจขณะกลับมานั่ง ฉันไม่ได้รักแบรดไม่เคยรักแล้วฉันจะไปหึงเขาทำไมแต่ฉันรู้สึกผิดต่อคุณทำผิดมามากฉันอยากให้คุณมีความสุขสักทีฉันยอมแพ้แล้วค่ะอีริกฉันจะปล่อยคุณไป หยุดพูดเถอะไม่มีประโยชน์หรอกเรื่องของฉันกับคริสซี่มันจบลงแล้วเขาไม่ได้รักฉันแต่ที่เข้าหาฉันก็เพราะเขาทำงานให้ไอ้ไบรอัน ชายหนุ่มทุบกำปั้นมาบนโต๊ะ กรามขบแน่นจนปวดหนึบ คุณอาจจะเข้าใจผิดไปเองนะคะอีริก ฉันได้ยินเต็มสองหู เอาน่ะตอนเธอเข้ามาอาจจะไม่ได้รักคุณแต่ตอนนี้ฉันว่าเธอรักคุณนะคะ ไม่ลองให้โอกาสหัวใจตัวเองดูละคะคุณน่ะเจ็บเพราะความรักมามากแล้วนะ อีริกนิ่งเงียบแอนนี่จึงหัวเราะเบาๆทั้งที่ในใจเจ็บแปลบกับความฝันที่จะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันที่สูญสลายไป อย่าใช้ทิฐิกับความรักมากนักเลยค่ะใช้หัวใจตัวเองบ้างคนอย่างอีริกไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆนี่นาไปตามเธอกลับมานะคะส่วนแบลดฉันจะจัดการหมอนี่เองแบลดนะฉันสั่งให้หันซ้ายหันขวาเขาก็ทำทั้งนั้นแหละ ทำไมเธอไม่คิดลงเอยกับหมอนั่นลูกก็มีด้วยกันแล้วนี่ ก็บอกแล้วไงว่าฉันหวังอยู่เสมอว่าเราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม พอฉันชวนกลับไม่เอา เอามาทำไมล่ะคะในเมื่อคุณมองตามผู้หญิงคนอื่นตาละห้อยแบบนั้นที่ผ่านมาฉันไม่หยุดเพราะฉันรู้ว่าคุณไม่ได้รักผู้หญิงพวกนั้นแต่กับพริซซี่ฉันดูออกว่าคุณรักเธอมาก แต่เขา ถามเธอก่อนนะคะแล้วให้หัวใจตัวเองตอบว่าคุณเห็นอะไรในดวงตาของเธอและถ้าตกลงกันได้ก็อย่าเอาแต่ทำงานไม่ให้ความสำคัญกับครอบครัวไม่อย่างนั้นคุณจะเสียเธอไป บอกตัวเองด้วยล่ะวันหนึ่งถ้าไอ้แบล็ดมันไม่ได้รักเธอแล้วอย่าร้องไห้ให้เห็น นั่นสินะบางทีถ้าเขาเลิกรักฉัน ฉันอาจจะสนใจเขาขึ้นมาก็ได้ นางแบบสาวไหวไหลแล้วหัวเราะเบาๆชายหนุ่มจึงถอนหายใจ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไอ้แบรดมันรักเธอ ฉันรู้มานานแล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่สมัยที่คุณกับฉันยังไม่คบกัน เขาสารภาพรักฉัน แต่ฉันให้เขาได้แค่ความเป็นเพื่อน ฉันรู้ว่าเขาเสียใจแค่ไหนที่ฉันคบกับคุณ แต่ฉันก็ไม่อยากฝืนใจตัวเอง หญิงสาวก้มมองมือตัวเองและถอนหายใจ ฉันผิดที่ให้ความหวังเขา แล้วไม่คิดจะบอกแบรดให้รู้หรอว่าคริสซี่เป็นอะไรกับมัน ฉันขอคิดดูก่อน เอาเถอะ อยากทำอะไรก็ตัดสินใจเองแล้วกัน จะจะทำอะไรก็ควรนึกถึงใจของคริสซี่ด้วย ว่ามันถึงเวลาที่เขาจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตัวครอบครัวแล้วหรือยัง อย่างนั้นฉันจะแต่งงานรอบสองพร้อมคุณ เอาไว้ฉันเคลียร์กับคริสซี่ได้ก่อนแล้วกัน กลับมาคราวนี้เธอดูแปลกๆไป ชายหนุ่มตั้งข้อสังเกต แอนนี่จึงสะกิดแขนเขายิ้มยิ้ม รีบหน่อยนะ แบรดเป็นผู้ชายเอาใจเก่ง ต่างจากคุณมาก ระวังคริสซี่ของคุณจะหลงคารมไปแล้วไปลับนะคะ อีริกตีหน้าเฉย ทั้งที่หัวใจแกว่งนิดๆ หันมาจ้องตาอดีตภรรยา แล้วคว้าหมับเข้าที่แขนเธอ อะไรอีริก ไปเดี๋ยวนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ สามารถโหลดได้นะคะที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ค่ะ เป็นฉบับที่ไม่ตัดเลิฟซีนนะคะ